สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กามเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาติพาหายะสัพพะสัพปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาสายะปริตังภูทะมังครังวิปติปติพาหายะสัพพะสัพปติสิทธิยาสัพพะ สัพพะพายะวินาสายะปริตังภูทะมังครังวิปติปิปติพาหายะสัพพะสัพพติสิทธิยาสัพพะโลคะวินาสายะปริตังภูทะมังครัง
นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสวัสดิทิโน นะโม โพธยารันทัสสรัตนา ทุกังนะโม โอ สตานสวัสตุตยานสปินะโม ลัมปะ โอเค
ต้องต้องประเคนต้องประเคน
การังเต การังสเตเชนะวิธิ ยังกินจีวิตังอิทวามุลัง สังเกสุวายังรัตนัง นิตังนะโนสมังอาทิ ทาคเตนะอิทัมปิพุทเท นังปณิตังเอเตนะ สัจเจนะสุวัติโหนตุยังวิราคังอมตังปณิตังยทันตภา กยมุนีสมาหิโต เตนะธัมเมนะสมาธิ ธัมปิ เมรัตนังปณิตังเอ นะสัจเจนะสุวัติโหนตุ พุทธเสโทปริวันนา สุจิงสมาธิมานันตริกัญญามังสมาธิ เตนะสโมนวิสติทัง รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ภลาอันทสัทธังปัสสัทธาจา ลิ อิธัมปิสังเกรัตนัง นิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ลองยกได้แข็งแรง วาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส เต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภวะ ภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส เตภวัตวันตรายโยวิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสตุมาเตภวัต ตรายโย สุขี เท กายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรม วันติอายุวันโนสุขัง พลัง ทลานโท สุขิโต เวรุโน พุทธัสสะ อโรโคสุขิโต โห หิสาสาเพ ติมิเต อันตลาตาสุขิตาเวโร พุทธัสสะสเน อโร คาสุขิต โห ทัส สามเพ ยันติปิเต ทาลาตาสุขิตาเวรุณ พุทธัสสะสเน อโร สุขิตาโหทัสสะสามเพ ยันติเพ นุภาเวนะรัตนาตยเตชะสะตุคารโร เว ราโสกาสัตจุปัตตวา กา อันตรายาปิเวนัสสันตุอาเสสโต เทนทนังลาบันโสติภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโน จะโพ กังบุญ จยสวาสตวาสาจะอา จะเจวเสเทภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสสัทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัมปเทวตา สัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต สุมังคลังสุปังปะตังสุ ติตังสุขโนสุโม จะสุเยตังพระมจาริสุปทัง กายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปณิเทเตปทังกินังปทังกินานิกตวานะลปันต เท ปทังกิเน